สานของอีใหญ่น่ะมันก็สานเป็นน่ะเด้มันหั้นได้หนีไป เรียนหนังสือนำแม่มันโคราชซื่อๆมันก็เลยบ่ได้เป็นซ้ำ แล้วเขาสิมามื้ออื่นนี่หื้อนี่ล่ะมันมาแต่ มันไปทำงาน
ได้ก็ได้ที่หนึ่งนี้
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกคนครับ นี่เข้า วันที่หกครับผม แปดคำ วันพระครับมือนี้ มาร่วมกันทำงาน จักสานรางวัลสอยดาว วัดโพธารามครับผม นี่เพิ่นกำลังทำ กำลังถักอยู่ครับไม่ไง ทำเรา เพิ่นกำลังเป็นสร้างเพิ่นกำลังฝึกทำ
มีคน มีโลกหลายอย่างเลย
สร้างเพิ่นมา สอนให้ครับ
สร้างมันมาสอนให้
กำลังกำลังทำครับกำลังมีฝีมือ พี่น้องก็เบิ่งน้ำกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่านี่เด้นี่เด้ เพิ่น มาแป๊บเดียวครับเพิ่นได้สองแล้วครับ นี่คือ ไม้กวาดครับ กวาดพี่น้อง เพิ่นกำลัง
ขึ้นมาบอก
กำลังผลิตพี่น้อง นี่คือไม้กวาดครับ ผลผลิตได้สองแล้วครับผม
คนละคู่เนาะ
ครับผู้ สานของก็ เฮ็ดของไปครับไปเรื่อยๆของ ของร้อยครับของร้อยพี่น้อง
ถ่ายรูปมากินนอกเนี่ย
ครับ คุณแม่คำเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ สร้างเพิ่นก็เฮ็ดสอนไปเรื่อยๆ สองอย่างเพิ่นว่าสิเฮ็ดสองอย่างอย่างที่สองเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด ก็เบิ่งไปครับ
อันหนึ่งไปแล้วอันสองกำลังเริ่ม
กำลังเริ่มเพิ่นว่า
วิธีที่สองกำลังเฮ็ดให้เบิ่งคือเนี่ยผู้เพิ่นเฮ็ดไว้กวดตัด
อืมของเออแบบพระเพิ่นเฮ็ดกวดตาดเพิ่นว่า
กวดตัดบาดนี้ให้บ้านเฮาก็ซื้อไปกวดจักใหญ่เด้นี่
อืม
อัน
ไม่ใช่ดอยเถอะ
ประมาณนี้ครับ
เอา
ไปกินแค่อีกรอบนึง
เดี๋ยวจังถ้าเบิ่งแม่
ใส่สองรอบพุ่น
แค่สองรอบ
เดี๋ยวจังถ้าเบิ่ง
อืมเป็นสามก็ตัว
ประมาณนี้ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดให้เบิ่ง
เป็นตัวใส่มัน นี่คือกันแล้วเสียบไปขวด
แต่ตักขาเอาแต่มีดเลยนะ แข้งน่ะนะ ต้มมีดเลยนะ
เขาเสียฝีมือเขาโลด
ครับ ครับ
บ่
เขาเฮ็ดประจำนั่งเฮ็ดจน
แต่ ตอนนี้ยายมันมาถึงเด้อแต่ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดซอยให้ไปซอยเฮ็ด
นั่ง เออบ่
งานมัน
สุดหรือบ่แม่
สุดแล้วเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมกินนี่เดี๋ยวก่อนแป๊บเดียว
อันอันนี้เออมันจะมันจะเอานั่นแหละเอาทั้งปลายใส่
แล้วมันยังบัน เหนียวบัน ไหนดูสิ
นั่นดิ
สุดแล้ว
เสร็จแล้วเฮ็ดจังไดเสร็จแล้วอันต่อไป
สุดแล้วแต่แม่ดึงไม่ตึง
เอออันเดียวมันไม่ถึง
ไม่ตึงถอยถอยเชือก ถอยเชือกออกมา ดึง แน่นตึก ตอนนี้ ตอกเจ้าบนแหลม
เออ
แหลมตอก
เออมีตัดมาพอ
สอด
นี่คือวิธีสอนครับผม
สอดตรงนี้ดึงปึ๊ด
สอนแม่ใหญ่คำเพิ่น
สอดอีกสอดหูใหม่เด้อบ่ได้เอาหูเก่าเด้
เพิ่นสิเรียนเฮ็ดครับ ขั้นเริ่มต้นครับพี่น้อง
สอดหูใหม่
เพิ่นก็ได้เฮ็ดอันหนึงแล้วล่ะได้อันหนึงแล้วแม่ใหญ่คำ
ปึ๊ด แล้วล่ะพ่อซ้ำนี่
น่า
หยุดทำนี่บ่
พอแล้วได้แล้วเพิ่นว่าอืม
สุดซ้ำนี่ อันนี้ลวดบาด
ถือว่า ได้ เบิ่งวิธีเขียนลวดครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งครับพี่น้องก็เบิ่งไว้นำกันครับ
ผู้เป็นก็อย่าว่ากันเด้อ
อืม <laughs>
อืม
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่บ่ได้หวงวีซ่าเด้นี่
อืม
บ่ได้ห่วงวิชาผู้เป็นแล้วก็อย่าว่ากัน
ว่ากันหวงวีซ่าว่าไปเอิ้นยายคำมาเด้
บ่ได้หวงวีซ่าเด้อนี่เด้อค่ะพี่น้อง
ครับ อืม
รู้ไว้ได้ประโยชน์นะคะ
นั่นแม่นความเราเข้าใจเว้า
มันบ่เสียหายเด้ของมัน
นี่แหล้วข้อยมักความเว้าแนวนี้แหละ
รู้ไว้
อันนี้อันนี้
อืม
รู้ไว้ได้ประโยชน์
อันนี้ ตัวแรกนี่จะเฝ้าขันแน่น
รู้ได้ไว้ประโยชน์เออนี่
เออ
นี่ๆ
อันเดียวมามีดจะเฝ้าไปถือ
ครับครับเบิ่ง
อันนี้ก็ได้
อืม
กินมัน
นี่ครับนี่ครับ
เฮ็ดให้มันทอกันบาดนี่นี่
อืม เออนี่คือวิธีทำ
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ก็คือกัน เห็นกันนี่แม่
แล้วเฮ็ดบ่คือข่อยคนละอย่างกับข่อย
บอก แม่ก็เฮ็ดอยู่แบบนี้ก็เฮ็ดคือกัน
แต่ว่าทักสิทักคือข่อยบ่
เออ
ทักแบบใดเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งแหน่เด้อ
<coughs> ทักตามมานี่มันอยู่แล้ว
เออเข้าใจอยู่แต่ว่าเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งซะก่อน
บ่บ่แม่บ่เฮ็ดแล้วเฮ็ดอันนี้
อย่าเฮ็ดมันแล้วเด้อผู้เฮ็ดไว้น่ะ
<laughs> บ่เฮ็ดมันแล้วเด้อสร้างว่าติ
เออได้เขาเนี่ยก็เนี่ยโอ้ยมันยุ่งมันมันหยังดอกนี่ก็ได้
เอาได้ใส่อันนั้นใส่มันแล้วซะก่อน
เออเบิ่งวิธีการอยู่ดอกอย่าเฝ้าแล้วสร้างเลย
แต่ว่า ด้ามกับอันหนึงแม่ก็สิบูชานำเพิ่นโตเฮ็ดด้ามไว้ให้เฮาเฮาสิเอาไปอัน
สอนเฮามันเฝ้าเนี่ย
ให้พ่อใหญ่ มาเฮียนเฮ็ดอันเฮ็ดเจาะหูเจาะอันเหล็กน่ะนะ
เขาอยู่บ้าน บ้าน
ข่อยเฮ็ดเด้นี่เฮ็ดให้ข่อยแหน่ด้ามมันเราสิบ่เห็นน่ะทางในเราสิบ่เฮ็ดบ่เป็น
อืม
ก็สิว่านั่นสิจะเอา
ต้องเฮ็ดตัวอย่างไว้ไว้อีก
เออเอาตัวอย่างไปไว้
เออดีๆๆเฮ็ดไว้โลด ให้เลาเฮ็ดให้อันหนึ่ง
ให้ให้เราเฮ็ดให้อันหนึงให้มหามเฮ็ดให้อันให้แม่อันหนึง
อืม
กับอันอันนั้นแม่ก็สิเอาอันบูชาเอาอันหนึง
บัดนี้บัดนี้เหรอนี่
นะ
เฮาขันตัวนี้แล้วนี่ตัวแรกนี่
เออ
ตัวนี้คือเฮาสู้ไว้ซื่อๆเฮ็ดให้มันเท่ากัน
อืมฟังฟัง
เออ
บัดนี้ค่ายเด้บัดนี้
เลาบ่
ค่ายออก
เออสิได้บอกวิธีเราเฮ็ด
อืม คลายออกให้มันหลวม
เออ
บัดนี้เขามาจัดตัวนี้ให้มันพอกัน
มันสั่นที่จับ
อืม
อืมจัดลงให้มันพอกัน
เออจะบอกเล่า
มันอยู่ระดับกลางๆอืม
อืม
ว่ามันสิไปใช้มันสิได้สิอยู่ปะ
อืม ใหญ่มันต้นข้างหนึ่งข้างใดนี่นะ
อย่าให้มันต้นข้างใดข้างหนึ่งนะ
อ่าความหมายคือว่าให้ระดับอยู่
คือว่าให้
ทอๆกัน
เบิ่งว่าให้
ให้มันจับ
เอ
มัน balance กัน
ออ่า
เออ
บ่แม่นว่าให้มันน้อยใหญ่เด้
เข้าใจเออแม่คำเราเข้าใจดี เข้าใจได้เร็วเพิ่น
เบิ่งให้มันละ
อืมเพิ่นเป็นช่าง
ให้มัน balance กัน
เออเอา
แล้วเขาจังขันเข้าแน่นบาดนี้
<laughs> นี่คือ การเฮ็ดไม้กวาด
เฮ็ด พอกันซะก่อนจังขันเข้าแน่น
อืม
สิว่าตาตา